สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำถั่วแปบไทยนะคะ ถั่วแปบไทยความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีไส้ถั่วด้านในค่ะ ถ้าถั่วแปบยวนก็จะเป็นแค่ถั่วแปบธรรมดาทั่วไปนะคะ ตามท้องตลาดที่เราหาซื้อกันทานได้ง่ายๆ ของไทยเรารับรองอร่อยกว่าแน่นอนค่ะ ยังไงก็ไปดูส่วนผสมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือการกวนไส้ขนมนะคะ จะได้พักไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้ จากนั้นให้ตั้งไฟอ่อนนะคะ ตามด้วยถั่ว น้ำ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำน้อยไปนะคะ กวนแล้วรู้สึกแห้งก็สามารถที่จะเติมน้ำได้เรื่อยๆค่ะ กวนจนกว่าเนื้อขนมเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ สังเกตได้ว่าเนื้อขนมนะคะ เขาก็จะมีสีที่เข้มขึ้นนะคะ น้ำตาลเขาก็จะเริ่มหวดค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็นำไปพักให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ห่อขนมอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้ขนมถั่วแปบนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะนวดแป้งค่ะ จะมีแป้งข้าวเหนียวดำ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวขาวก็จะทำให้ขนมเรานุ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวดำเขาเนื้อเขาจะมีความกระด้างนิดนึงนะคะ ถ้าทำขนมออกมาแล้วอาจจะแข็งไปเนาะ จึงต้องมีแป้งสองส่วนนี้นะคะ ให้ผสมแป้งทั้งสองชนิดให้เข้ากันดีนะคะ ก่อนที่จะเติมน้ำเปล่านะคะ ส่วนน้ำนะคะ อยากให้ทยอยเติมนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละล็อตที่มาเขาจะมีความชื้นต่างกันค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งมันเหลวไปค่ะ ก็สามารถที่จะเติมแป้งเข้าไปอีกได้นะคะ จากนั้นก็ให้ใช้มือนวดเพียงเล็กน้อยนะคะ พอให้เข้ากัน และเสร็จแล้วเราจะไปแบ่งแป้งกันค่ะ จากนั้นให้แบ่งแป้งเป็นขนาดเท่าๆกันนะคะ ให้ใหญ่กว่าหัวแม่มือประมาณเท่าหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มนะคะ จะใส่เป็นก้อนกลมแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะกดให้แบนเลยก็ได้ค่ะ ตอนที่เราคลุกมะพร้าวนะคะ ก็ให้เลือกตามสะดวกได้เลยค่ะ แต่หากเราใช้เป็นก้อนลงไปต้มเลยนะคะ จะดีอย่างหนึ่งเวลาที่เราคลุกมะพร้าวแป้งเขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ขนมก็จะออกมาสวยค่ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนำผ้าขาวบางมาคลุมให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแป้งเขาจะแห้งเนาะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็ทยอยเทแป้งลงไป สังเกตได้ว่าถ้าแป้งสุกหนึ่งเขาจะลอยสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ ถึงขั้นตอนที่เราจะรีดแป้งแล้วนะคะ ก็ใช้มือกดลงไปให้เป็นลักษณะวงกลมแบนๆนะคะ จากนั้นเราก็นำมาคลุกมะพร้าวค่ะ ตามชอบได้เลย ชอบมากชอบน้อยก็ตามสะดวกค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้ จะเหมาะแก่การนำไปใส่ไส้ได้ง่ายค่ะ พับออกมาก็สวย แนะนำเวลาต้มแป้งนะคะ ให้ทยอยต้มนะคะ ไม่ควรจะต้มจนหมด ใช้เท่าไหร่ก็ควรจะต้มเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดแป้งเขาดูดน้ำเข้าไปเยอะๆ แล้วจะทำให้ตัวขนมเขาอะค่ะ เละได้ แล้วเวลาที่เรากดลงไปขนมเขาก็จะเละนะคะ ไม่น่าทาน หลังจากที่เราห่อตัวขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถั่วที่เหลือก็สามารถที่จะนำประยุกต์ได้คือสามารถนำไปคลุกตัวขนมได้อีกรอบนึงค่ะ ก็จะได้เป็นสองชนิดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะได้ทานถั่วทั้งข้างในและก็ข้างนอกด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปจัดจานนะคะ เราก็จะทำตัวกะทิก่อนค่ะ จะได้ทานคู่กับขนมจะได้ตัดเลี่ยนออกเค็มๆมันๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งไฟเราจะต้องนำตัวกะทิแล้วก็แป้งนะคะ มาผสมให้เข้ากัน ถ้าเกิดนำขึ้นตั้งไฟเลยโดยที่เราไม่ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แป้งเขาก็จะสุกแล้วก็จะกลายเป็นเม็ดๆค่ะ เนื้อก็จะไม่เนียน จากนั้นตามด้วยเกลือนะคะ แป้งสุกแล้วนะคะ เขาก็จะข้นขึ้นค่ะ แล้วก็ให้พักไว้ให้เย็นนะคะ ขนมถั่วแปบของเราก็เสร็จแล้วในวันนี้นะคะ จากนั้นเราก็ให้จัดจานได้เลยเสิร์ฟกับกะทิข้นๆนะคะ รสชาติที่ได้ของถั่วแปบไทยก็จะมีความหอมมันของถั่วนะคะ แล้วก็หอมน้ำตาลมะพร้าวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยความเค็มความมันของกะทิที่เราทำขึ้นมาข้นๆนะคะ รับรองว่าอร่อยกว่าถั่วแปบยวนแน่นอนค่ะของ
หลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของเราก็จะมีขนมออกมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ